คาลามาซู K A L A M A Z O O คาลามาซู คาลามาซูภาคที่สอง คาลามาซูภาคที่สอง คาลามาซูตอนที่สิบแปด เนื่องจากไม่มีคำวิพากษ์วิจารณ์ใดๆในคาลามาซูภาคแรกผมเลยเข้าใจว่าคงไม่เป็นไรที่ผมจะขอเสนอคาลามาซูภาคสองต่อไปจนจบเรื่องคาลามาซูนะครับ ถ้ามีคนบ่นว่าเบื่อผมก็จะหยุดเสนอเรื่องนี้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามอ่านคาลามาซูภาคแรกและจะติดตามอ่านภาคสองต่อไปนะครับ สวัสดีครับท่านผู้อ่านที่ได้เคยติดตามข้อเขียนของผม กลับมาจากอเมริกาแล้วล่ะครับ ที่ยังไม่ได้เขียนเล่าอะไรให้อ่านกันก็เป็นเพราะผมกำลังปรับตัวกับอาการ Jet lag J E T Jet L A G lag Jet lag นั่นคืออาการเวลาที่ร่างกายสับสนคือกลางวันง่วงนอนแต่กลางคืนนอนไม่หลับ เพราะนาฬิกาของร่างกายเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างการพักผ่อนกับการทำงาน คือเวลาของเรากับประเทศทางตะวันตกเช่นสหรัฐอเมริกานั้น เวลาตามภูมิศาสตร์เขาช้ากว่าเราสิบสองชั่วโมง ดังนั้นเมื่อเราเป็นเวลากลางวันของเขาก็เป็นเวลากลางคืน ดังนั้นอาการเจ็ตแลกหรืออาการกลางคืนนอนไม่หลับแต่กลับง่วงเวลากลางวัน จึงเป็นทั้งเมื่อไปอเมริกาวันแรกและกลับมาเมืองไทยวันแรกๆร่างกายจึงต้องการเวลาปรับตัวสักพักหนึ่งจึงจะเข้าสู่เวลาปกติได้ ผมคิดว่าจะเขียนเรื่องคาลามาซูและครอบครัวอุปถัมภ์เพื่อสดุดีเชิดชูเกียรติของเพื่อนสนิท คือคุณโจนาธานเคิร์กฮอร์ตันกับครอบครัวของเขาผู้มีบุญคุณกับผมเป็นซีรีส์ S E R I E S Series คือเป็นตอนๆไป ตอนนี้ผมก็จะขอคุยกับท่านผู้อ่านด้วยเรื่องสัพเพเหระไปก่อนนะครับ ขอเวลาตั้งตัวค้นคว้าหาข้อมูลเก่าๆก่อนนะครับ หวังว่าท่านจะกรุณาติดตามอ่านกันต่อๆไปด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับ คาลามาซูตอนที่สิบเก้า ผมออกจากบ้านกับลูกๆด้วยแท็กซี่เจ้าประจำเวลาหกโมงเย็น มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิยังไม่ถึงหนึ่งทุ่มเลย ไปหาเคาน์เตอร์ของเกาหลีแอร์ไลน์ พอพบแล้วปรากฏว่ายังไม่มีเจ้าหน้าที่มาทำงาน ไปนั่งรออีกเกือบชั่วโมงคนก็เริ่มไปยืนเข้าแถวเราก็เลยไปต่อคิว คนมากจริงๆในวันนี้ กว่าเจ้าหน้าที่จะมาประจำการก็ล่วงเข้าไปสองทุ่มกว่าแล้ว พอถึงคิวของเราก็ได้พบกับเจ้าหน้าที่สาวใจดีมากเลย ช่วยทำตั๋วให้ผมอย่างเต็มใจ ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีและสำเร็จโดยใช้เวลาไม่นานนัก แล้วเธอก็ติดต่อให้เจ้าหน้าที่รถนั่งในวงเล็บ วีลแชร์มารับผม ลูกๆก็กลับบ้านไปด้วยรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์ ส่วนผมก็ให้เขาพาเข้าห้องน้ำ หลังจากไปผ่านรับการตรวจดวงตราหนังสือเดินทางจากตรวจคนเข้าเมืองแล้วผมก็เกิดหิวน้ำ คนเข็นรถให้ผมก็บอกว่ามีน้ำขายและนำเข้าไปได้ขึ้นเครื่องก็ได้ ผมก็แปลกใจจริงๆเพราะก็เคยห้ามไม่ให้นำของเหลวโดยเฉพาะน้ำเข้าไป และห้ามไม่ให้นำขึ้นเครื่องด้วย พอเขาพูดอย่างนั้นผมก็ลองให้เขาซื้อดู แต่ปรากฏว่าผมไม่มีแบงค์ย่อยเลยจึงขอให้เขาซื้อมาให้ก่อน เขาซื้อมาให้แล้วบอกว่าขวดละแปดบาท ผมก็เลยให้แบงค์ร้อยเข้าไป นับว่าเป็นการให้ทิปเขาด้วย เขาดีกับผมจริงๆนอกจากนั้นยังช่วยทำฟรี Wi-Fi ให้ผมด้วย จะเห็นได้ว่า ผมเล่าว่าเจ้าหน้าที่แอร์เกาหลีที่เป็นคนไทยก็ใจดีคนเข็นรถก็ใจดี ตอนนี้ผมจะลองเล่าเปรียบเทียบกับลูกเรือและเจ้าหน้าที่สนามบินอินชอนแห่งประเทศเกาหลีให้ทราบบ้างนะครับ พอขึ้นไปบนเครื่องลูกเรือผู้ชายก็พาผมไปนั่งเก็บกระเป๋าผมขึ้นไปเก็บในที่เก็บสัมภาระบนหัวของเราผมก็ไม่ว่าอะไรเพราะมันเป็นหน้าที่ธรรมดาและเป็นหน้าที่ของเขาที่จะทำเช่นนั้น แต่พอเครื่องบินขึ้นบิน ปกติเขาก็จะยอมให้ผู้โดยสารนำเอาของจำเป็นจากกระเป๋าออกมาได้ ผมก็จำเป็นต้องนำยาขนานต่างๆออกมากินตามเวลา พอลูกเรือผู้ชายคนนั้นเห็นก็รีบมาดุผมทันที ผมก็บอกว่าจะเอายามากิน เขาก็เอ็ดต่อไปว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารคุณไม่ควรจะเปิดที่ไว้ของขณะที่เครื่องบินกำลังบินอยู่เดี๋ยวของจะตกโดนหัวคนอื่น ถ้าจะเอาอะไรต้องเรียกผม แล้วก็ย้ำอยู่ได้ว่า understanding understanding U N D E R S T A N D I N G understanding ทำไมต้องใส่ดิ้งก็ไม่รู้ ใช้ understand U N D E R S T A N D question mark understand ก็พอแล้ว คือเขาอยากถามว่าเข้าใจไหม เข้าใจไหม ผมก็นิ่งเงียบ เขาก็สรุปเอาว่าผมเชื่อฟังเขา แต่สักพักหนึ่งก็มีลูกเรือหญิงสาวคนไทยชื่อแนนมาแนะนำตัว แล้วก็หยิบกระเป๋าลงมาให้ผม บอกว่ามีอะไรให้เรียก แต่ผมก็พบกับน้องแนนตอนจะถึงสนามบินอินชอน อาหารบนเครื่องบินเกาหลี ผมเลือกกินข้าวกับอาหารทะเล ก็มีกุ้ง ปลา ผัดกับถั่วแขก ก็อร่อยดีเหมือนกัน ได้คุยกับสองหนุ่มอเมริกันที่นั่งข้างผม พวกเขาเล่าว่าเป็นนักธุรกิจมาท่องเที่ยวเมืองไทยหนึ่งเดือน และจะกลับบ้านที่แอตแลนตา จอร์เจีย พอลงจากเครื่องบินก็จะมีคนมาช่วยแล้วก็นำไปข้างใน ไม่พูดภาษาอังกฤษเลย แต่จะพูดโทรศัพท์ลงเล้ง ผมก็สั่งคำเดียวว่า เดลต้า เขาก็นำไปพบกับเจ๊นั่งหลับอยู่ที่เคาน์เตอร์คนเดียว ผมก็แสดงตั๋วว่าจะต่อไปอเมริกา เธอถามนั่นถามนี่ แล้วทำตั๋วให้อย่างไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่นัก คนที่ช่วยผมก็พยายามที่จะหนีไป ผมก็บอกเจ๊ว่า ผมต้องการคนช่วยเหลือให้นำไปห้องน้ำ ไปร้านกาแฟ แล้วก็ไปที่ประตูที่จะต่อสายการบินเดลต้า เจ๊ก็บอกว่าไม่มีคนจะช่วยแล้ว ผมก็บอกว่าก็วานคนนี้ก็ได้ เจ๊แกก็บอกว่าเขาก็มีงานจะทำนะ คนอื่นก็ไม่มีใครว่าง เดินไปทางนี้แหละ ถึงห้องน้ำก่อน แล้วเดินไป Coffee Shop C O F F E E Coffee S H O P Shop Coffee Shop ก็ไม่ไกล แล้ว gate G A T E Gate สองห้าสี่ Delta Detroit Michigan ก็ใกล้นิดเดียว เดินตรงไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็เจอเองนั่นแหละ ผู้ช่วยผมคนแรกยังใจดี เข็นรถนั่งไปส่งให้ที่ห้องน้ำ แล้วก็หลบลี้หนีบอดี้ไปเลย เอารถไปด้วย ออกมาผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องเลี้ยวซ้ายหรือขวากันแน่ ถามคนว่าประตูสองสี่ห้าไปทางไหน เขาก็บอกว่ามันต้องไปอีกตึกหนึ่ง ผมก็งง ทำไปทำมานั่นคือผมถามเขาผิด นึกว่าประตูสองสี่ห้า ท่องว่าน่าจะเป็นตัวจอ อักษรเบรล แต่ที่จริงแล้วมันคือประตูสองห้าสี่ เขาก็เลยบอกให้เดินไปทางขวา เดินเกือบสามร้อยเมตร จึงจะเห็นว่า Coffee Shop นึกในใจว่า นี่หรือไม่ไกลของเจ๊แก และพอเข้าไปในร้านเพื่อจะสั่งกาแฟก็สั่งว่า Black Americano B L A C K Black A M E R I C A N O Americano Black Americano คนขายก็บอกว่า ไม่รับดอลลาร์ D O L L A R Dollar รับแต่ Korean Won K O R E A N Korean W O N Won Korean Won ผมก็ไม่มีเงินวอนซะด้วย พูดยังไงแกก็ไม่ยอม ผมก็จะลงแดงซะให้ได้ อยากกินกาแฟใจจะขาด จึงเดินไปเรื่อยๆ หงุดหงิดไปตลอดทาง บังเอิญเหลือบเห็นมีร้านอีกร้านหนึ่ง เข้าใจว่าเป็นร้านขายของที่ระลึก ลองเข้าไปขอแลกเงินเป็นวอน ป้าแกก็ถามว่าทำไมต้องแลกเงิน ผมก็เล่าให้ฟังเรื่องซื้อกาแฟไม่ได้ ป้าแกก็นำผมไปที่ร้านกาแฟเก่าอีกครั้งหนึ่ง พูดอีท่าไหนไม่ทราบได้ เจ้าของร้านก็พูดว่า four dollars F O U R four D O L L A R S dollars four dollars แก้วละร้อยยี่สิบบาท ก็ตัดสินใจจ่ายไป จึงจะได้ดื่ม นึกในใจว่าป้าแกมีบารมี หรือว่าแกจ่ายเงินวอนแล้วยอมมารับเงินดอลลาร์จากเราไปยังไงก็ได้ ให้ได้ดื่มกาแฟก็พอใจแล้ว ผมเดินไปอีกสักสองร้อยเมตรเห็นจะได้ จึงถึงประตูสองห้าสี่ที่ต้องการ รออีกสามชั่วโมง เขาก็เรียกไปขึ้นเครื่อง เชื่อไหมว่าที่อินชอนเขาตรวจผมตั้งสองครั้ง จึงจะได้ขึ้นเครื่องบินต่อไปยังอเมริกา บอกแล้วว่าดวงผมมันต้องมีปัญหาประหลาดประหลาดเช่นนี้แหละ แต่เรื่องสุขภาพผมไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ดังที่หลายท่านห่วงว่าผมจะมีปัญหาด้านสุขภาพร่างกาย แต่มันมีด้านสุขภาพจิตมากกว่า แต่ผมก็ชอบนะ เพราะจะได้มีวัตถุดิบมาเขียนเล่าให้พระเดชพระคุณได้ฟังเรื่องเปิ่นๆของผมตามสไตล์ S T Y L E Style ของผมอย่างไรเล่าครับคาลามาซูตอนที่ยี่สิบ การเดินทางตอนเข้าอเมริกา เครื่องบินสายการบินเดลต้าไม่มีปัญหาอะไรเลย ผมนั่งคุยกับเพื่อนร่วมทางชาวอเมริกันที่นั่งข้างๆเป็นชายหนุ่มที่คุยสนุก เราก็สนทนากันด้วยอัธยาศัยอันดีต่อกันมาจนถึงอเมริกาเลย ง่วงก็หลับ ตื่นก็คุยกันต่อ แต่ก็ไม่กล้าหัวเราะดังนักกลัวคนอื่นจะว่าเอา อาหารเช้าก็ธรรมดา ผมก็ทานไส้กรอกกับไข่อะไรก็ไม่รู้อร่อยดีเหมือนกัน แต่ชอบตรงครัวซองไส้ไก่งวงใส่ชีสมากมายแป้งกรอบนอกนุ่มใน ต่างจากแป้งครัวซองอื่นๆที่เคยกินอันใหญ่ด้วยอันเดียวอิ่มเลยล่ะแต่ผลไม้สู้บ้านเราไม่ได้แน่นอน มีแคนตาลูปแตงโมสับปะรดส้มเป็นต้น เครื่องบินลงจอดที่สนามบินเวย์นเคาน์ตี้เมืองดีทรอยต์เมโทรโพลิแทนรัฐมิชิแกน เพื่อต่อเครื่องบินไปเมืองแกรนด์แรปิดและขึ้นรถไปเมืองคาลามาซู หลายต่อเลยล่ะ แต่จะเล่าตอนเข้าเมืองมะกันก็แล้วกันนะ มีคนนำรถนั่งในวงเล็บ วีลแชร์ มารับสามคัน นึกว่าเขาจะให้เราขึ้นทั้งสามคันแต่ปรากฏว่ามีผู้สูงอายุอีกสองท่านที่ต้องนั่งรถวีลแชร์ด้วย เขานำผมไปต่อแถวยาวเหมือนกัน พอถึงผมเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็ถามผมด้วยเสียงอันดังมากว่า คุณมาอเมริกาทำไมในครั้งนี้ในวงเล็บคงเห็นว่าเป็นคนตาบอดและหูหนวกละกระมัง ผมก็ตอบด้วยเสียงอันดังพอประมาณเหมือนกันว่า มาเยี่ยมเพื่อนและมาเที่ยวครับเพื่อนคุณเป็นใครชื่ออะไรอยู่ที่ไหน ผมก็ตั้งท่าว่าจะควักเอาเอกสารที่เตรียมมาให้เขาดูเขาก็บอกว่า ไม่ต้องหรอกครับคุณพูดภาษาอังกฤษได้ดีมาก แล้วก็ถามต่อไปว่า คุณมาอเมริกาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ และครั้งนี้จะอยู่นานเท่าไหร่ครับผม สังเกตได้ว่าคราวนี้เขาชักจะพูดสุภาพกับผมบ้างแล้ว ผมก็ให้ข้อมูลเขาไปตามที่เขาถาม สุดท้ายของการสัมภาษณ์เขาก็พูดว่า คราวนี้ผมจะให้คุณอยู่ได้ถึงหกเดือนเลยนะครับเพราะผมชอบการตอบคำถามของคุณ ผมจึงคิดในใจว่าปะโธ่ไอ้เบื้อกส่วนมากเขาก็ให้อยู่แต่ละครั้งได้หกเดือนทุกคนนั่นแหละอย่ามาทวงบุญทวงคุณเลยนึกว่าเราไม่รู้เรื่องอะไร อย่ามาอำกันเลย ผมมาอเมริกาตั้งแต่เขาคงยังไม่เกิดละกระมัง ต่อมาผมก็มาขึ้นเครื่องบินชื่อ SkyWest ของ Air Canada มาลงที่เมือง Grand Rapids ใช้เวลาบินเพียง ยี่สิบหก นาทีเท่านั้น ผมได้นั่งตรงทางเดิน แล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งต้องนั่งที่ข้างในที่นั่งของผม เธอก็ขอเข้าไปนั่ง ผมกำลังจะลุกขึ้นให้เธอเข้าไป แต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไร แล้วเธอก็ค่อยๆเดินหลีกผมเพื่อเข้าไปนั่งที่ของเธอ กระโปรงของเธอยาวมาครอบหัวเข่าผม แล้วก็ติดอยู่สักพักหนึ่งต้องช่วยซึ่งกันและกันเอาออก เราก็ต่างหัวเราะกัน เธอแนะนำตัวว่าชื่อเบธ เสียงแอ๊บแบ๊วฉละ หลอกคนตาบอดได้ดี ผมนึกว่าเธอก็คงเพิ่งจบมัธยมปลาย หรืออย่างมากก็ปริญญาตรีละกระมัง เราคุยกันหลายเรื่อง ผมกำลังจะถามเธอว่าเธอเรียนอยู่หรือทำงานแล้ว ได้รับคำตอบว่า หนูเป็นแม่ของลูกสามคนแล้วค่ะ คนโตเป็นลูกสาวอายุหกขวบค่ะ คนกลางก็เป็นผู้หญิงอายุห้าขวบค่ะ คนเล็กเป็นลูกชายอายุสามขวบค่ะ ดีที่ผมยังไม่ได้ถามอะไรออกไป เธอก็คุยสนุกดี เสียงเล็กเสียงน้อย ผมคะเนว่าเธอน่าจะอายุสามสิบต้นๆ ตอนสุดท้ายเลยหาของที่ระลึกให้เธอไป มันคือพวงกุญแจรูปพัด ซึ่งเธอถามว่าหมายถึงอะไร ผมก็แต่งๆเรื่องออกไปว่า บ้านเราร้อน ออกไปข้างนอก หลายคนก็ชอบใช้พัดบรรเทาความร้อนได้ เธอก็แสดงอาการชอบใจใหญ่หลวง บอกว่าเป็นของที่ระลึกจากต่างแดนที่ได้รับเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย พอถึงสนามบิน Grand Rapids โรบินก็เข้ามารับผม พอเราเอากระเป๋าออกมาแล้ว ก็มาขึ้นรถมาที่เมืองคาลามาซู เมื่อถึงบ้านผมก็เอาของฝากของขวัญออกมาให้ลีน ภรรยาของโรบิน เขาก็แซวว่าเธอจะมาเปิดร้าน gift shop G I F T Gift S H O P Shop Gift Shop ที่นี่เหรอ ผมก็บอกว่าช่วยคัดเลือกของเหล่านี้ให้กับผู้ที่ควรได้อะไร แต่ขอให้คุณเลือกของที่คุณชอบเอาไว้ก่อนนะครับ พวกคุณคิดไหมว่าคนเดินทางไปโน่นไปนี่ก็เปรียบเหมือนบุรุษไปรษณีย์ยังไงอย่างนั้น เพราะออกจากบ้านคนก็หวังว่าคนเดินทางจะนำของมาฝาก ไปถึงอีกที่หนึ่งพวกเขาก็หวังว่าจะได้ของขวัญจากผู้จะมาถึง ดังนั้นคนเดินทางก็มีหน้าที่นำของฝากของขวัญไปให้ทั้งขาไปและขากลับบ้าน อันนี้ก็เป็นภารกิจที่เหน็ดเหนื่อยและน่าเบื่อพอสมควรนะครับ แต่พอนึกถึงคำที่ว่า ผู้รับก็ซึ้งใจ ผู้ให้ได้ปิติ จึงพอจะมีกำลังใจปฏิบัติหน้าที่ของบุรุษไปรษณีย์เฉพาะกิจได้บ้าง ตามควรแก่อัตภาพ ถ้ามีเรื่องอะไรจะมาเล่าต่อนะครับคาลามาซู ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เรื่องครอบครัวอเมริกันที่คาลามาซูที่ผมมาพักอยู่ด้วย โรบินส์มีลูกสาวสองคน คนโตชื่อเวนดี้ มีคลินิกและดูแลเด็กเล็ก ช่วยฝึกด้านพัฒนาการของเด็กและฝึกอบรมผู้ปกครองด้วย ส่วนคนที่สองชื่อคริสติน คนนี้เป็นเจ้าของร้าน Beer and Skittle ขายของหลายอย่างคล้ายกับร้านชำแต่ใหญ่กว่ามาก และมีเกมให้ผู้ใหญ่เล่นและมาดื่มเบียร์ได้ด้วย ขายของตั้งแต่เมล็ดกาแฟของขบเคี้ยวจนกระทั่งของเก่า ในวงเล็บ วัตถุโบราณ ส่วน Skittle S K I T T L E Skittle เป็นเกมในร่มคล้ายโบลิ่งหรือสนุกเกอร์ แต่ใช้การตั้งลูกกลมๆไว้ที่หลัก แล้วดึงคันชักซึ่งเป็นสปริง ปล่อยลูกกลมนั้นไปกระทบพินหรือหลักที่ตั้งไว้ หลักล้มกี่หลักก็นับคะแนน แข่งขันกัน ใครชนะพนันก็มาดื่มเบียร์กัน ผมก็ไม่เคยเล่นหรอก ได้แต่ดูเขาเล่นกัน อธิบายไม่ค่อยถูก ต้องมาดูเอาเอง เป็นเกมโบราณไม่ค่อยมีใครเล่นกันแล้ว ก่อนผมจะมาคาลามาซูหนึ่งวัน เกิดมีพายุที่นี่ ที่บ้านพักของเวนดี้ ได้รับความเสียหาย กล่าวคือ ต้นไม้ใหญ่คือ Cherry Tree C H E R R Y Cherry T R E E Tree Cherry Tree โค่นลงมาทับหลังคาบ้านพัง ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่ต้องเสียค่าซ่อมแซมมากมาย เขาก็ใช้วิกฤตเป็นโอกาส ให้ช่างมาเลื่อย เอาไม้มาใช้สร้างต่อเติมบ้าน ไม้แผ่นใหญ่สวยมากเลย ตอนเย็นวันนี้ครอบครัวของโรบินส์และลินมีทั้งลูกสาวและลูกเขย หลานสาวและหลานชาย ร่วมกันมาเลี้ยงรับผมกันทั้งหมดเลย ดังจะแจกแจงให้ทราบเป็นคู่ๆดังนี้ ไบรอันและเวนดี้และลูกสาวชื่อโซยกับเพื่อนชื่อ ฟอสเตอร์ ในวงเล็บ ยังเรียนอยู่มัธยมสองกันอยู่เลย ลูกสาวคนที่สองคริสตี้กับลูกเขยเดวิดต่อไปเป็นหลานสาวไวเลตกับหลานเขยอิเลียตและเหลนของทั้งสองตายายชื่ออิซาเด็กน้อยอายุขวบกว่าๆมาทานกันที่ร้านพิซซ่า P I Z Z A Pizza สดที่ผมชอบ หลังจากทานอาหารกันเสร็จแล้ว ทั้งหมดก็พากันไปดูละครเพลงตลก ชื่ออะไรก็ลืมไปแล้วล่ะ ที่โรงละคร Barn Theater เป็นการดัดแปลงยุ้งเก่าให้เป็นโรงละคร ผมดูไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก รู้สึกว่ามันจะติงต้องซะละมากกว่า มันเป็นเรื่องตลกแบบสองแง่สองง่าม มีแต่ผู้ใหญ่ดู เพราะเขาเริ่มแสดงเวลาสามทุ่มขึ้นไป แต่เพลงเพราะดีเหมือนกัน เพราะใช้วงดนตรีจริงๆ มีสององค์หรือสองฉาก ฉากแรกมีแปดเพลงด้วยกัน แล้วพักสิบห้านาที ฉากที่สองมีเจ็ดเพลง แต่เขาสามารถดึงเอาผู้ชมเข้าร่วมการแสดงได้ด้วย เช่น ถามมายังผู้ชม ก็ตะโกนตอบกันเสียงขรมไป หรือเล่นเพลงที่สามารถให้ผู้ชมตบมือตามจังหวะเพลงด้วย สุดท้ายก็เชิญผู้ชมลุกขึ้นเต้นกับนักแสดงที่ลงมาร่วมเต้นข้างล่างเวที คล้ายคอนเสิร์ต C O N C E R T Concert ยังไงอย่างนั้น ก็สนุกดีเหมือนกัน คืนนั้นเลิกดึกมากเลย กว่าจะกลับบ้านนอนก็เกือบตีหนึ่งแล้ว หนาวก็หนาว ผมไม่สนใจใยดีอะไรกับใครทั้งนั้น ถึงบ้านก็มุดเข้าผ้าห่ม สู่นิทรารม จมไปกับเตียงและที่นอนที่นุ่มนิ่มสุดลิ่มสิ้นประตูไปเลยล่ะครับ Good night G O O D N I G H T Good night นะครับ